ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาวตำบลหนองบัวทุกท่านนะครับ ผมขออนุญาตนะครับด้วยความเคารพนะครับ ขออนุญาต บันทึกเสียงนี้นะครับ เพื่อชี้แจงทำความเข้าใจ นะครับชี้แจงทำความเข้าใจเนื่องจากว่า เรื่องนี้นะผมได้ พูดบ่อยมาก ไม่ว่าใครมาถามมาสงสัยหรือไม่เข้าใจเนี่ยผมต้องอธิบายเรื่องเดิมๆซ้ำๆนี่เป็นร้อยๆครั้งก็ว่าได้ นะแล้วผม ก็เกิด ความเครียดนะความเครียดปวดหัว นะครับกับการที่จะต้องอธิบายซ้ำๆซากๆทำความเข้าใจซ้ำๆซากๆเกี่ยวกับเรื่องการแบ่งเขต ของเทศบาลตำบลหนองบัวนะครับซึ่งเทศบาลเนี่ย เขาก็ต้องแบ่งออกเป็น2เขตตามกฎหมายการเลือกตั้งนะครับ มีเขต1และเขต2นะครับ ทีนี้ผมก็จะกล่าวย้อนไปจนถึงเมื่อ ปีพ.ศ. 2552เนี่ยผมเป็นคน หนึ่งนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็น คนที่ดูแลและรับผิดชอบในการทำเรื่องการยกฐานะ เทศบาลตำบลหนองบัวจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวขึ้นเป็นเทศบาลนะ อันนั้นก็กล่าว ย้อนกลับไปเฉยๆ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อปี52ยกฐานะเป็นเทศบาล ก็ได้มีการเลือกตั้ง นายกใหม่นะครับเลือกนายกใหม่เมื่อปีพ.ศ. 2556นะครับ2556เลือกนายกใหม่นะฮะ เมื่อเลือกนายกใหม่ปี 2556 นะครับพี่น้อง ในการเลือกนายกมันก็เป็นเขตเดียวมันไม่มีปัญหานะครับก็คือหมดวาระไม่พร้อมกันนะ เพราะว่าทางนายกนะครับท่านนายกเดิมท่านได้ ลาออกก่อนนะครับก็ได้ต้องมีการเลือกตั้งก่อนสท.หรือสมาชิกสภาเทศบาลนะครับก็ได้มีการเลือกนายกเมื่อปี 2556 นะครับก็ผ่านพ้นไปสำหรับการเลือกนายกไม่มีปัญหาเพราะว่าทั้งตำบลถือเป็นหนึ่งเขตเลือกตั้งทุกคนเลือกตามหน่วยเลือกตั้งที่กำหนดมาก็ไม่ได้ยุ่งยากวุ่นวายนะครับ แต่พอจะเลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาล นะครับในปี 57 ปีถัดมานะครับ เมื่อปี 2556 เนี่ย ทางกกต.นะครับทางกกต.จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ สั่งการให้ทางเทศบาลตำบลหนองบัวเนี่ยทำการนะครับทำการแบ่งเขตเลือกตั้งออกเป็น2เขตเพื่อรองรับการเลือกตั้งสทหรือสมาชิกสภาเทศบาลในปี 2557 ท่านรู้ไหมครับว่า 2556 เนี่ยนะครับ เราไม่ได้มีการดำเนินการเพียงลำพังฝ่ายเดียวของทางเทศบาลนะครับ สมัยนั้นท่านปลัดเทศบาลตำบลหนองบัวขออนุญาตเอ่ยนามนะครับท่านจ่าสิบเอกอุดมชัยตุ้ยนะครับ ได้มีคำสั่งบัญชานะครับผู้บังคับบัญชาผมนะครับได้มีคำสั่งให้ผมเนี่ยนะครับทำหนังสือเชิญ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำทุกหมู่บ้านมาประชุมกันนะครับ มาประชุมกันผมมีหนังสือนะครับผมมีหนังสือเอกสารยืนยันนะครับ หนังสือในการเชิญประชุม มาพูดคุยเกี่ยวกับการแบ่งเขตเลือกตั้งกันว่าจะเอายังไงนะครับไม่ใช่ว่าเราทำโดยพลการนะ โดยเงื่อนไขของการแบ่งเขตนะครับตามกฎหมายการเลือกตั้งสมัยนั้นนะครับก็ได้ระบุว่า เขตเลือกตั้งทั้งสองเขตนะครับแบ่งกันเนี่ย ต้องมีจำนวนประชากร จำนวนเท่าๆกันนะครับบวกลบไม่เกิน 10% นะครับ แล้วก็พื้นที่ของหมู่บ้านที่เป็นในแต่ละหน่วยต้องมีพื้นที่ติดกันนะครับพี่น้องต้องมีพื้นที่ติดกันนะครับ ดังนั้นนะครับทางกกต.ให้ทำการแบ่งไป3แบบนะครับส่งไปที่กกต.เพื่อให้ทางกกต.ได้พิจารณาอีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับ ก็ปรากฏว่าพวก ทางท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับกำนันก็มีการพูดคุยปรึกษาหารือกันนะครับ โดยขึ้นชาร์ตขึ้นกระดานนะครับก็ได้อธิบายพูดคุยกันนะครับ แบบแรกนะครับที่เสนอเข้ามาก็คือเป็น แบบ บ้านใหม่หนองบัวนะครับทั้งหมู่บ้านเป็นหนึ่งเขตเลือกตั้งนะครับแล้วก็ หมู่บ้านต่างๆที่เหลือนั้นเป็นอีกเขต การเลือกตั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าประชากรของบ้านใหม่หนองบัวเป็น จำนวนเกือบครึ่งหนึ่งนะครับเกือบครึ่งหนึ่งของทั้งตำบลหนองบัวนะครับ ก็ตอนนั้นก็ประมาณ 14,000 กว่าคนก็ครึ่งหนึ่งของบ้านใหม่ก็ตกอยู่ที่ 7,000 นะฮะ นะครับก็คือแบบแรกก็แบ่งบ้านใหม่เป็น1เขตการเลือกตั้ง แบบที่2นะครับก็เอาบ้านใหม่บวกกับบ้านถ้ำผาผึ้งนะครับเพราะว่าบ้านถ้ำผาผึ้งมีจำนวนประชากร น้อยนะครับซึ่งทำให้อัตราของ จำนวนประชากร ทั้งสองเขตไม่ห่างกันมากนะครับบวกลบไม่เกิน10นะครับแบบที่3ก็คือ การ แบ่งบ้านใหม่หนองบัวออกเป็น2ซีกนะครับ โดยใช้เส้นแบ่งก็คือถนน ตั้งแต่ประตูหน้าโรงเรียนไทยนะครับประตูหน้าโรงเรียนไทยได้ตรงที่ตัดมาทางสี่แยก ที่ทำการหมู่บ้านนะครับแล้วก็ตัดไปที่ตลาดตัดไปที่หน้าโรงเรียนจีนตัดไปที่ป่าช้านะครับโดยฝั่งฟากทิศตะวันออกเป็นเขต1ฟากทิศตะวันตกเป็นเขต2นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อมี การตกลงกันอย่างนี้แล้วนะครับ ทางผู้นำหมู่บ้านนะครับบอกตรงๆนะครับ ทั้ง 11 หมู่บ้านแต่เป็นบ้าน หมู่หนึ่งก็มาอยู่นะครับ มีบางส่วนหมู่2ตัดไปทั้งหมู่ 3ทั้งกำนันก็มานะครับก็รวมเป็น10 หมู่บ้านที่มาประชุมกันพร้อมกับผู้นำก็คือ หลายๆท่านเนี่ยนะครับก็มองว่า ก็คือพูดตรงๆกันนะครับก็คือว่าถ้าบ้านใหม่หนองบัวเป็นหนึ่งเขตเลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองบัวเนี่ย จะไปอยู่ที่บ้านใหม่หนองบัวจำนวน6 คนเลยนะครับทางท่านผู้นำหมู่บ้าน หลายๆหมู่บ้านเสียงส่วนใหญ่ก็เลยต้องทำแบบที่2ที่3ขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับ ดังนั้นนะครับพี่น้อง ต้องขออนุญาตกราบเรียนว่านะครับกราบเรียนว่าการแบ่ง หมู่บ้านบ้านใหม่หนองบัวออกเป็นสองฝั่งนี้นะครับมิใช่เป็นการทำโดยพลการหรือ ทำโดยไม่มีที่มาที่ไปไม่ใช่เทศบาลทำไม่ใช่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งในสมัยนั้นเป็นคนคิดขึ้นมาคือเราได้ผ่านการประชุม นะครับผ่านการประชุมของ ทางท่านผู้นำหมู่บ้านทุกหมู่บ้านแล้วนะครับ เมื่อเราได้ส่ง3แบบไปที่กกต.จังหวัดเชียงใหม่นะครับทางกกต.จังหวัดเชียงใหม่ก็พิจารณาอีกรอบหนึ่งตามอำนาจหน้าที่นะครับก็ได้ให้ แบบที่ ผ่าบ้านใหม่ออกเป็น2ซีกเนี่ยนะครับ เป็นการเลือกแบบนั้นมานะครับโดยนะครับเขตเลือกตั้งที่1ก็จะมีบ้านเด่นบางส่วนที่อยู่ในเขตหนองบัวนะครับแล้วก็ หมู่3นะครับหมู่3บ้านหนองบัวบางส่วนนะครับ แล้วก็มีหมู่4หมู่5แล้วก็บ้านใหม่หนองบัวซีกด้านทิศตะวันออกเป็นเขตที่1เขตเลือกตั้งที่1นะครับเขตเลือกตั้งที่2ก็จะมีหมู่6นะครับถ้ำงอบทั้งหมดนะครับหมู่7บ้านปงหมู่8บ้านปางหมู่9บ้านป่าแม่แดงนะครับและหมู่10บ้านใหม่หนองบัวซีกฝั่งทิศตะวันตกนะครับแล้วก็บ้านถ้ำผาพึ่งเป็นอีกหนึ่งเขตเลือกตั้งนะครับเขาไม่ได้ดูพื้นที่นะครับ ว่าพื้นที่ ต้องมีขนาดเท่ากันอย่างนี้ไม่ได้ดูตรงนั้นเขาดูจำนวนประชากรบวกลบไม่เกิน10นะครับแล้วก็เขตติดกันนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อปี56มีการพูดคุยกันแล้วและผ่านการแบ่งเขตแล้วประกาศราชกิจจานุเบกษาคือทุกคนรับทราบกันต้องถือว่ารับทราบกันทั้งหมดแล้วนะครับก็มีการเลือกตั้งปี57นะครับ มีการเลือกตั้งปี57นะครับก็มีการประกาศเขตเลือกตั้งออกไป บ้านอื่นๆก็ไม่มีปัญหาเพราะถือว่า หน่วยเลือกตั้งคือหมู่บ้านทั้งหมดเป็นหน่วยเลือกตั้งแต่หมู่10จะมีปัญหาทีเนี้ย เนื่องจากว่า บ้านเลขที่ของหมู่ที่10เนี่ยนะครับบ้านเลขที่ของหมู่ที่10ตามที่แบ่งซีกถนนออกนะไม่ได้รันกันนะครับบ้านเลขที่ไม่ได้รันกันนะครับว่าซีกด้านทิศตะวันออกบ้านเลขที่1ถึง600นะซีกด้านทิศตะวันตก601ถึง 1,200นะไม่ได้แบ่งมันไม่ได้อย่างนั้นคือบ้านเลขที่เนื่องจากว่าก็กระโดดข้ามไปข้ามมา ดังนั้นมันก็มีปัญหาในการเมื่อว่าประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกมาแล้วเนี่ยนะครับ ก่อนที่เราจะ ไปพิมพ์บัญชีรายชื่อนะครับตอนนั้นขออนุญาตเอ่ยนามท่านปลัดอุทัยสอนจีนท่านก็ได้เป็นคนนั่งคีย์ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับคือเราได้ตรวจสอบจากกระดานแผนที่ในที่ทำการหมู่บ้านบ้านใหม่นะครับที่มีบ้านเลขที่แล้วก็เอาไปคีย์ออกมาให้ตรงหน่วยมากที่สุด เสร็จแล้วก็ประกาศออกไปเมื่อชาวบ้านมาตรวจสอบ นะครับตรวจสอบแล้วเขาก็รู้ว่าเขาอยู่ซีกฝั่งไหนเนี่ยถ้าประกาศออกมาแล้วมันไม่ตรงที่เขาอยู่ซีกฝั่งนั้นจริงๆบ้านเลขที่เขาเนี่ยเขาก็ มาแจ้งนะครับมีใบ มีเอกสาร ที่เราให้ไปนะครับในการกรอกแล้วก็แนบสำเนาบัตรมาเพื่อเพิ่มชื่อถอนชื่อออกจากที่เขามีชื่อแบบไม่ถูกต้องนั้นแล้วก็ไปใส่ในซีกที่ถูกต้อง ดังนั้นทาง ผมก็ได้รับแบบการเพิ่มชื่อถอนชื่อที่ชาวบ้านกรอกมาโดยผู้ใหญ่บ้านเป็นคนรับรองเนี่ยเป็นปึกใหญ่เลยนะครับท่านปลัดอุทัยสอนจีนกับฝ่ายทะเบียนตอนนั้นก็นั่งคีย์ทั้งวันทั้งคืน จนสะเด็ดน้ำที่สุดจนถูกต้องมากที่สุดแล้วก็มีการเลือกตั้งผ่านไปด้วยดีของปี57นะ อันนี้คือผมเกริ่นที่มาที่ไปนะครับที่ออกตัวก็คือว่า มันไม่ใช่ความผิดของใครนะครับจะไปโยนความผิดให้ใครผมว่ามันไม่ใช่มันไม่ถูกต้องนะครับ มันไม่ใช่ความผิดของฝ่าย ประจำนะครับข้าราชการหรือว่าทางผอ.กต.ท้องถิ่นนะครับอันนี้มันเป็นการ ประชุมร่วมกันของผู้นำหมู่บ้านมาแล้วนะครับซึ่ง ตามหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับ ตามหลักจริงๆแล้วเอาจริงๆคือความจริงไม่ต้องประชุมผู้นำหมู่บ้านด้วยซ้ำผอ.กกต.ท้องถิ่นนะครับดำเนินการได้เองตามสมควรโดยที่ การนั่นแต่ว่า ท่านผอ.กกต.ท้องถิ่นก็ไม่ทำอย่างนั้นนะครับก็ต้องเชิญนะครับเราจะไม่มองข้ามกันเราก็เชิญทุกคนมาพูดคุยกันนะครับนั่นคือที่มาที่ไปนะ อันนี้คือที่มาที่ไปนะครับต้องเข้าใจกันด้วยนะครับอันนี้ผมอธิบายบ่อยมากผมจึงต้องทำคลิปออกมาเพื่อที่จะให้ทุกท่าน ที่สงสัยได้ฟังกันนะได้ฟังแล้วก็ขอความกรุณาให้เข้าใจด้วยนะครับ พอมาเลือกตั้งปี64นี้ก็เช่นเดียวกันครับพี่น้อง ทีนี้เนี่ยทางกกต.ก็ได้ให้มีการทำการ แบ่งเขตเลือกตั้งเข้าไป3แบบเหมือนเดิมนะครับซึ่งเราก็เอาแบบเดิมนั่นแหละนะครับที่ส่งไปที่กกต.โดย คำนวณประชากรนะครับคำนวณ ก็คือเราไม่ได้แก้ไขเปลี่ยนแปลงเลยนะเขตเลือกตั้งเราไม่ได้แก้ไขเปลี่ยนแปลงจากเดิมเลยเราก็ส่งเข้าไปแล้วก็ได้มีการ อนุมัติมาประกาศลงราชกิจจานุเบกษานะครับซึ่งถือว่าการประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาทุกๆคน จะอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้นะครับต้องรับรู้รับทราบเป็นการทั่วไปเหมือนกับกฎหมายทั่วไปถ้ามีการประกาศราชกิจจาแล้วประชาชนชาวไทยจะอ้างว่าไม่รู้กฎหมายไม่ได้นะครับถึงแม้ว่าคุณจะไม่รู้จริงก็ตามแต่อ้างไม่ได้นะครับอันนี้คือกฎหมาย ปิดปากเอาไว้นะครับ ดังนั้นเมื่อ ประกาศ ราชกิจจามาว่าเขตเลือกตั้งมันเป็นอย่างนี้แล้วนะครับทุกคนก็ มีหน้าที่ต้องทำตามว่าตัวเองอยู่เขตซีกนั้นซีกนี้ตามนั้นเท่านั้น หลังจากนั้นพอเนี่ยมีการประกาศ บัญชีเลือกตั้งออกมาปุ๊บนะครับโดยเราก็เอาของเดิมไปนะครับ 2557 ไปทางอำเภอให้ขี่ตามนั้นเลยเพราะว่าถือว่าถูกต้องที่สุดแล้วที่มีการผ่านการเลือกตั้งมาแล้วนะครับแล้วก็ให้ทาง ฝ่ายทะเบียนเนี่ยเพิ่มบ้านเลขที่ที่เพิ่มขึ้นใหม่ที่เราไม่รู้เข้าไปนะครับกระจายออกไปเพื่อประกาศออกมาแล้วให้ชาวบ้านไปตรวจสอบถ้าไม่ตรงก็แก้ก็ไปยื่นแก้ใหม่ครับไม่ได้มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนเลยนะครับไม่ต้องได้คิดมากเลยนะครับ ซึ่งเราก็อย่าไปมองถึงเรื่องการผ่าหมู่บ้านอะไรอีกแล้วนะครับเพราะตรงนั้นมันผ่านจุดนั้นมาแล้วมันผ่านจุดนั้นมาแล้วครับท่าน คือเราอย่าไปมองย้อนไปจุดนั้นเพราะว่าจุดตรงนั้นเนี่ยมันผ่านมาแล้วมันไม่ใช่ความผิดของใครเรามามองกันข้างหน้ามาช่วยกันตรวจสอบดีกว่า ว่า ทั้งฝ่ายผู้นำหมู่บ้านนะครับทั้งเจ้าตัวเขาเองต้อง รู้สิทธิ์รู้หน้าที่ตัวเองนะครับฝ่ายเจ้าหน้าที่พวกผมก็จะประชาสัมพันธ์ให้อย่างเต็มที่นะครับในการที่จะนะครับประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านได้ไปตรวจสอบรายชื่อของเขานะครับก็จะปิดประกาศในวันที่3มีนาเนี่ยนะครับไปตรวจสอบรายชื่อ ถ้าเขาสมมุตินะครับถ้าเขา มีบ้านเลขที่เขานะครับอยู่ฝั่งทางสมมุติอยู่ประตูโขงเนี่ยบ้านเลขที่เขาบ้านเขาอยู่ตรงเนี้ย แต่บังเอิญประกาศออกมาแล้วชื่อเขาไปอยู่เขต2อยู่เขต2ฝั่งด้านทิศตะวันตกนู่น ก็แสดงว่ามันประกาศผิดที่ มันก็ไม่ยากอะไรก็ เจ้าตัวเขาตรวจสอบเองเขาพบเขาก็มายื่น ถอนเพิ่มชื่อถอนชื่อเพิ่มชื่อได้ หรือว่าถ้าผู้นำหมู่บ้านหรือว่าทางท่านผู้สมัครช่วยดูเนี่ยเห็นว่ามันไม่ตรงท่านก็แจ้งให้เจ้าตัวเขาเนี่ยมาทำได้นะครับหรือว่าเจ้าตัวไม่ยอมมานะ ท่านผู้สมัครก็สะกิดเข้ามาได้นะครับสะกิดเข้ามาคือเมื่อเรารู้เราไปตรวจสอบข้อเท็จจริง เรารู้ว่าเขาไม่ได้อยู่ ตอนนั้นจริงๆเราก็ ทำการเพิ่มชื่อถอนชื่อได้ตามอำนาจหน้าที่อันนี้คือมันเป็นไปอย่างนี้นะครับต้อง ขอความกรุณาให้เข้าใจด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่แบบ มันเป็นคาราคาซังซ้ำซากมากหลังจากการเลือกตั้งครั้งนี้ผ่านไปเราอาจจะได้มาพูดคุยกันใหม่อีก4 ปีข้างหน้านี่ ว่าจะแบ่งเขตแบบไหนอีกซึ่งผมว่ามันก็มีแนวทางนะครับถ้าท่านผู้นำหมู่บ้านมีความเห็นว่าอย่างไรเราก็จะพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต้อง ขออนุญาตกราบเรียนแล้วก็ชี้แจงมาอย่างนี้ให้เข้าใจกันนะครับให้เข้าใจกันจริงๆนะครับเพราะว่า เรื่องเหล่านี้นี่ มันจะโยนใครไม่ได้ครับ มันจะโยนใครไม่ได้จริงๆมันจะโยนเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติโจเรนเจอร์นี่มันก็ไม่ใช่ครับผมเองก็เป็นลูกน้องผมไม่ได้มี อำนาจขนาดนั้นที่จะไปแบ่งหมู่บ้านไปผ่าไปแต่ว่าที่เราทำคือเราเชิญเหล่าท่านผู้นำมาแล้วนะครับ ไม่ใช่ความผิดของท่านผอ.กกต.ท้องถิ่นท่านเดิมหรือท่านใหม่แต่อย่างใดครับมันเป็นไปตาม มันครรลองของมันอย่างนี้นะครับก็ขออนุญาต เรียนให้เข้าใจผมจะ ถ้าท่านใดสงสัยสอบถามเข้ามาอีกผมจะเปิดคลิปนี้ให้ฟังนะครับผมจะไม่อธิบายซ้ำแล้วเพราะว่า ผมอธิบายตรงนี้ให้หลายๆคนฟังเนี่ย ผมนับได้เนี่ยไม่ต่ำกว่า 40-50 รอบแล้วนะครับอาจจะเป็น100 รอบแล้วก็ได้นะฮะ ก็ต้องกราบเรียนอย่างนี้นะครับผมก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้าใจแล้วก็ร่วมกันทำงานร่วมกันพัฒนา ตำบลหนองบัวของเรานะครับมากกว่าที่จะมา มอง จุด จับผิดจับจ้องหรืออะไรกันนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ความผิดของใครนะครับ สิ่งที่มันผ่านมาแล้วนะครับแล้วมัน ผ่านมามันก็ไม่ใช่ว่ามันเป็นความผิดอ่ะบ่ใช่ความผิดเลยอ่ะ แต่อยากจะให้เข้าใจนะครับ ในกรณีที่ว่าแบ่งหมู่บ้านอะไรยังไงนั้นมันคือมัน เหตุผลผมไม่เอ่ยซ้ำก็ตามที่ผมได้เล่ามานะครับพี่น้องทุกท่านนะครับก็ขอบคุณทุกท่านครับผมสวัสดีครับ